สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะพาทุกท่านมาชมเหรียญชนะจนของหลวงปู่สูนย์วัดป่าอิสระธรรมนะครับ จังหวัดสกลนครปี 2564 นะครับ ผมก็ จะเป็นรายการลุ้นเนื้อนะครับ ผมได้ทำการลุ้นเนื้อมาแล้วนะครับ ผมได้เป็นเนื้อทองแดงผิวลุ้งนะฮะนี่ก็จะเป็นกล่องเดิมๆเลยนะครับ เห็นไหมครับ กล่องสีขาวแบบนี้นะครับ รายละเอียดหน้ากล่องเขาก็จะบอกว่าชนะจนนะครับ ถัดลงมาก็จะมีชื่อหลวงปู่สูนย์แล้วก็ฉายาท่านนะครับ แล้วก็วัดป่าอิสระธรรมนะครับ ตำบลวาใหญ่นะครับ อำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครนะครับ ผม นี่นะฮะจากข้อมูลที่ผมได้มานะครับ สำหรับเหรียญชนะจนนะครับ ผมปลุกเสกในวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับ ผมปลุกเสกพร้อมกันนะครับ 3 รุ่นนะฮะก็จะมีรุ่นชนะจนนะครับ มหาโชคโภคทรัพย์ แล้วก็สยบ2พยัคฆ์นะครับ ผม 3 รุ่นในพิธีเดียวกันเลยนะครับ นี่นะฮะวัตถุประสงค์นะครับในการจัดสร้างเหรียญรุ่นนี้ขึ้นมาก็เพื่อในการ สมทบทุนนะครับ ผมสร้างซุ้มประตูวัดป่าอิสระธรรมนั่นเองนะครับผมนี่นะฮะโอเคครับ ไม่เป็นการเสียเวลานะฮะ เรามาเปิดชมรายละเอียดกันเลยดีกว่าครับ นี่นะครับ ผมตีนเดิมๆมาเขาก็จะมาเป็นแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับด้านในก็ลุ้นมาได้ทองแดงผิวลุ้งนะฮะ นี่นะครับลุ้งๆเลยนะฮะ สวยงามมากๆเลยนะครับ โอเคครับ เราแกะออกมาจากซีลกันครับ ก็มาลงกล้อง ชมรายละเอียดกันดีกว่านะครับ นี่นะฮะเรามาลงกล้องกันเลยนะฮะ ชมดูหน้าท่านนะครับ เห็นไหมครับ หน้าท่านก็คมชัดมากๆเลยนะครับ นี่นะฮะ เป็นทองแดงผิวรุ้งนะฮะรายละเอียดตรงนี้ก็ ตรงนี้เขาก็จะบอกว่าหลวงปู่สูนย์นะครับ ฉายาท่านนะครับ จันทวัณโณนะฮะ ก็วัดป่าอิสระธรรมนะฮะ ตำบลวาใหญ่นะครับ เห็นไหมเอ่ย นี่นะ อำเภออากาศอำนวยนะครับ จังหวัดสกลนครนะฮะ สำหรับวัตถุมงคลของหลวงปู่สูนย์นะครับ ผมก็ ราคาเล่นหากันยังไม่แพงนะครับ ตอนนี้นะฮะเพราะท่านก็เป็นเกจิดังนะครับ จังหวัดสกลนครณปัจจุบันนี้นะฮะลูกศิษย์ลูกหาก็ เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ผม นี่นะฮะเห็นไหมครับหูห่วงตันนะฮะ นะพื้นผิวเหรียญก็อย่างที่ทุกท่านเห็นเลยนะครับ นี่นะฮะรายละเอียดนะครับ จีวรสังกติก็จะคมๆชัดๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะแล้วมาดูดอกจันตรงใต้ล่างนี้นะครับ เห็นไหมเอ่ยคมๆเลยนะฮะ นี่นะครับ สำหรับประวัติโดยย่อนะครับของหลวงปู่สูนย์นะครับ นี่นะประวัติโดยย่อนะครับ ผมท่านเกิดเมื่อวันที่ 20 เมษายนนะฮะพ.ศ. 2479 นะครับผมที่จังหวัดสกลนครนะครับ แล้วก็มาบวชเป็นพระภิกษุนะครับ ผมเมื่อวันที่ 15 มีนาคมนะฮะพ.ศ. 2501 นะครับ ผมที่วัดป่าอิสระธรรมนะฮะท่านบวชได้ 4 พรรษานะครับ ผมก็ได้ ออกเดินธุดงค์นะครับ ผมไปทั่วทุกภาคของประเทศไทยเลยนะครับ ผมแล้วก็ กลับมาเป็นเจ้าวาดวัดนะครับ ผมเมื่อปี 2525 นะครับ ผมท่านก็ธุดงค์กลับมาเป็นเจ้าวาดวัดนะฮะแล้วก็อยู่ที่วัดอีกได้ไม่นานนะฮะท่านก็ ออกธุดงค์รอบที่2นะครับ ผมไปทั่วทุกภาคเช่นเดิมนะครับ ผมก็กลับมาเป็นเจ้าวาด เพิ่งกลับมาเป็นเจ้าวาด ไม่นานนี้เองนะครับ ผมเพราะท่านก็เป็นเจ้าวาดอยู่แล้วนะฮะพอมาเป็นได้รับตำแหน่งเป็นเจ้าวาดเสร็จท่านก็ออกเดินธุดงค์นะฮะในปีประมาณ ปี 30 นะท่านก็ออกเดินธุดงค์อีกรอบที่2นั่นเองนะครับ ผมปัจจุบันนี้นะครับ หลวงพ่ออายุได้ 86 ปีนะครับวัตถุมงคลของท่านก็ ตอนนี้ก็ยังออกมาไม่เยอะนะครับผม นี่นะฮะเมื่อเทียบกับลูกศิษย์ลูกหาของท่านนะครับ ขอบเหรียญเป็นแบบนี้นะฮะ นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวัตถุมงคลของท่านนะที่ราคาเล่นหากันยังไม่แพงนะครับ หลักร้อยเท่านั้นนะหลักร้อยต้นๆเท่านั้นนะครับ นี่นะขอบตัดเป็นแบบนี้นะฮะอ่ะเรามาชมดูด้านหลังครับ ด้านหลังก็อย่างที่ทุกท่านเห็นเลยนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้นะฮะเรามาโฟกัสกันเลยนะฮะ ตรงด้านล่างนี้เขาก็จะเขียนว่ารุ่นชนะจนนะฮะแล้วก็มีไก่นะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็พศนะฮะ ที่สำคัญนะครับมีการ run number มานะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ number นะฮะ เป็นการยิงเลเซอร์มันครับผมแล้วก็โค้ดศาลานะครับ นี่นะโค้ดศาลาแบบนี้นะครับ รายละเอียดด้านหลังนะครับ ผมคล้ายๆนะครับ คล้ายๆเหรียญชนะจนนะฮะรวยชนะจนของหลวงพ่อรวยนะครับ คล้ายๆหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับผม รายละเอียดนะฮะ นี่นะครับผม สวยงามมากๆเลยครับ ถ้าใครมีเหมือนผมนะครับ ผมก็หยิบขึ้นมาส่องพร้อมกันได้เลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมถ้าใครชอบนะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ก็ฝากติดตามนะครับ คลิปใหม่ๆของผมนะครับ ว่าผมจะเอาอะไรมาให้พี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านได้รับชมนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะถ้าใครมีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เอาวัตถุมงคลของหลวง ปู่สูนย์นะครับ ผมวัดป่าอิสระธรรมมาให้พี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านได้รับชมนะฮะสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ